ไม่คิดว่าแบบเขาเรียกอะไรยอดผลตอบรับ
อื
มันจะดีแล้วก็
ม
feedback จากลูกค้าเนี่ยมันดีมากๆโดยที่แบบว่าวันนี้เราไม่มีพรีเซนเตอร์เลย
สวัสดีค่ะวิชชี่นะคะ CEO Mark Bio Technology ค่ะ เรานะคะเป็นโรงงานผลิตอาหารเสริมเครื่องสำอางนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกๆท่านนะคะ มาพบกับ CEO ท่านหนึ่งนะคะ ที่สวยมากเก่งมากและยอดขายเติบโตแบบต่อเนื่องค่ะ มาค่ะ เรามาดูกันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โหเป็นทางการแล้ว
<laughs> วันนี้เราก็มาบุก
วันนี้เราก็มาพูดคุยกันเนาะพี่อ้อยก็คือวันนี้พี่อ้อยก็จะมีอะไรเพิ่มเติมในเรื่องของตัวสินค้า
ใช่
ทำไมถึงเลือก Mark Bio ค่ะ
ตอนนี้ก็คือเข้าปีที่2แล้วเราจะบอกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ตัวแรกที่เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่คิดว่าแบบเฮ้ยเราเป็นไม่คิดว่าแบบเขาเรียกอะไรยอดผลตอบรับมันจะดีแล้วก็
ค่ะ อืม
feedback จากลูกค้าเนี่ยมันดีมากๆโดยที่แบบว่าวันนี้เราไม่มีพรีเซนเตอร์เลยอันนี้ที่บอกเลยคือเราไม่มีพรีเซนเตอร์ในการขายเราจะบอกว่าเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่เกี่ยวกับกระดูกและข้อซึ่งจะบอกว่าตอนแรกเรามองว่ามันเป็นเรื่องที่แบบยาก
อืม อืม
ในความรู้สึกเพราะมันถือว่าแบบใหม่มากๆไม่ใช่
ค่ะค่ะ
beauty ไม่ได้ความสวยความงามแต่เป็นแนวสุขภาพคราวนี้แต่พอวันที่เราเข้ามา
อ่า
train นะคะในส่วนของตัว พี่นินเองนะคะเจ้าของแล้วก็ตัววิชี่เองก็คือฟังในเรื่องของสารสกัดแล้วก็ดูในเรื่องของรายละเอียดนวัตกรรมรวมถึงแบบสารสกัดแล้วดูถึงโรงงานผู้ผลิตอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างแบบดีมากๆแล้วทำให้เรารู้สึกอินสินค้าตั้งแต่วันที่พี่นินกับวิชี่อะค่ะ
อืม
train ให้เราแล้วก็บีบตัวสารสกัดให้เราแล้วหลังจากนั้นเราก็เอาสินค้าไปลอง test แล้วก็ทานเองจริงๆเพราะตัวเราเองเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของกระดูกและข้อจริงๆเพราะว่าเราเป็นหมอนรองกระดูกแล้วก็เนี่ยมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเราอินในตัว product
อืมค่ะ
ยิ่งใช้เรายิ่งอยู่กับเขาแล้วรู้สึกว่าเราทานเข้าไปแล้วอ่ะผลลัพธ์อ่ะมันเกิดจากตัวเราก่อนเพราะว่าด้วยนวัตกรรมเทคโนโลยีของที่นี่บอกเลยว่าเหนือกว่าที่อื่นแน่นอนต้องลอง มาศึกษาดูหรือมา train อย่างวันนี้ ที่เรามาบุกที่โรงงานอีกรอบหนึ่งเพราะว่าเรากำลังจะเปิดสินค้าตัวใหม่
ค่ะ อ่า
นะคะแล้วก็มาฟัง train ฟังบีฟเหมือนเดิมนะคะแค่ฟังก็รู้สึกแบบตื่นเต้นแล้วว่าเฮ้ยคนไทยจะได้มีสินค้าดีๆใช้ในราคาที่จับต้องได้และเป็นสินค้าที่มันเหมาะกับคนไทยจริง
ใช่ค่ะ เราติดตามในแบรนด์ไฉไล
ๆ เราจะ
แต่ตอนนี้อุบไว้ก่อน
เอาไว้ก่อนว่าเป็นอะไรจะบอกเลยว่านวัตกรรมเทคโนโลยีที่นี่เพียบ
เออ จะเต็
จัดเต็ม
มเพื่อแบรนด์ไฉไลและคุณอ้อยและก็ทีมงานทุกคน
ก็คือฟังในเรื่องของสารสกัดแล้วก็ดูในเรื่องของรายละเอียดนวัตกรรมรวมถึงแบบสารสกัดแล้วดูถึงโรงงานผู้ผลิตอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างแบบดีมากๆแล้วทำให้เรารู้สึกอินสินค้าตั้งแต่วันที่พี่นินกับวิชี่อะค่ะ
อืม
train ให้เราแล้วก็บีบตัวสารสกัดให้เราเขาอะมีลูกค้าแน่นมากนะคะแต่เขาก็ดูแลลูกค้าที่เข้ามาหาเนี่ยเสมอกันทุกๆคนแล้วแบบ
เต็มที่อันเนี้ยเต็มที่
เออ <laughs> เสิร์ฟทุกอย่างแบบเต็มที่แบบเสิร์ฟทุกอย่างสารสกัดแล้วบอกว่าสารสกัดเขามีมาใหม่เรื่อยๆไม่แบบนวัตกรรมใหม่ๆที่แซงโรงงานอื่นไปเยอะมากๆนะคะใครที่แบบอันนี้ฝากไว้เนาะว่าคืออ้อยเองเนี่ยเวลาพี่เองอ่ะมีคนมาถามว่าพี่ทำที่ไหนพี่ไม่เคยปิดในเรื่องของโรงงานเพราะพี่ก็อยากให้เพื่อนหรือคนใกล้ตัวที่กำลังจะทำแบรนด์เนี่ยได้โรงงานที่มีคุณภาพแล้วก็ได้ตัวสินค้าที่มีคุณภาพเนี่ยไปขายต่อ
อืม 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 ที่ดี ค่ะค่ะ
เออแล้วก็แนะนำมาต้องหลายคนแล้วแนะนำมาเรื่อยๆนะคะ
ค่ะ ใช่ ใช่พี่อ้อยจะแบบแนะนำมาตลอด
เออ
อันนี้นะเพื่อนพี่เดี๋ยวยังไงแบบดูแลให้พี่ด้วยนะ
เออ ใช่
อะไรอย่างเงี้ย
คนที่กำลังจะทำแบรนด์หรือทำสินค้านะคะอยากให้ดู Mark Bio นะคะเป็นอีกหนึ่งทางเลือก
อุ้ยขนลุกขอบพระคุณค่ะพี่อ้อยจะตั้งใจทำสินค้าดีๆให้แบรนด์ไฉไล
เออค่ะ โอ้ขอบคุณค่ะ
ตลอดเพราะว่านวัตกรรมอะไรจัดเต็มจัดสุดเลยแล้วคำนวณเวลาเราทำสูตรเนี่ยเราจะคำนวณว่าเฮ้ยร่างกายเราต้องการวันละเท่าไหร่
ใช่ใช่ อ่าใช
แล้วผลิ่ตภัณฑ์ที่ใส่เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพราะฉะนั้นเนี่ยมันสามารถดูดซึมได้ทั้งหมด
อ่า ใช่ไม่ต้องกลัวการตกค้างใช่ไหม
แล้วก็ช่วย ไม่เกิดการตกค้างเนอะแล้วก็ช่วยในเรื่องของซ่อมแซม
อืม
ส่วนที่มันขาดไปได้จริงๆนะคะได้เนาะวันนี้ก็ยังไงขอขอบคุณพี่อ้อยมากนะคะที่แบบว่ามาแบบว่า
ได้ ขอบคุณ <laughs> ขอบคุณมากๆเช่นกัน
บอกความในใจอะไรเงี้ยแล้วเราก็จะเตรียมพบกับสินค้าตัวใหม่นะคะอีกหลายๆตัวนะคะเร็วๆนี้ซึ่งทาง
อันนี้คือความในใจเลย
Mark Bio เนี่ยจะเต็มให้กับแบรนด์ไฉไลแน่นอน
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ